โอ้ย บักเบนดกคัก สุกเต็มต้น แต่หน่วยบ่ใหญ่ มันหน่วยดกหลาย มาหาหน่อโจด มันแห้งมันแล้ง แห้งหลายหาหน่อโจดบ่ได้ก็พากันมาเก็บบักเบนบาดนี้ เก็บบักเบนไปกิน เนี่ย ดก ดกกองแล้วมาเบิ่งกันนะ นี่ นี่แม่เข็ม ก็ดกคักตรงนี้ สั่นเห็นด้วยมันดำมันหล่น มันมองเก็บเอาหน่วยอันนั้นมัน เก็บเอาหน่วยเหิมๆ มัน เบิ่งเนี่ย หน่วยบ่ใหญ่มันดกหลาย บักเบน บักเบน
กินแค่บักเงาะเลย
บ่มีผลไม้กิน บ้านนอกบ้านนาเก็บบักเบนไปกิน ไปเครื่องกระต่าแล้ว เอาเสียมมาอย่างดี ว่าสิมาสับหน่อโจด แห้งจนว่า ฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์แล้ว หน่อโจดกำลังสิเกิดก็แห้งแข็งเบิด ได้ผู้ละต้ม มาพ้อบักเบนสุกบาดนี้ เก็บบักเบนตัวบาด หน่วยมันบ่ค่อยใหญ่ หน่วยน้อยๆ ต้นนี้ บ่ได้กินผลไม้ในเมือง บ่ได้กินหมากองุ่น หากินบักเบนเอา พุ้นทางพุ้นก็มี หน่วยใหญ่บ่ทางพุ้น มาเด้อ มาเก็บบักเบน โอ้ย คือได้หลายแท้ เบิ่งถุงนี่แน่ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ถุงนี่หน่วยใหญ่ๆ ต้นนี้ น้อยๆ ก็เก็บแซ่บคือเก่าล่ะ น้อยๆ ก็ได้
บ่ได้เก็บว่าหน่วยแห้ง บ่ได้หน่วยแห้ง มันขึ้นต้นใส่กระตาข่อย
สั่งมันแล้ว บักเบน บักเบน ภาษาไทยเอิ้นว่าอีหยังน้อ มันแดดหลายมันก็แห้ง ฝนบ่ตกมาใส่ ได้หลายแล้ว เบิ่งป่าเนี่ยล่ะ โอ้ย หาหน่อโจดเดี๋ยวผู้ละต้ม เบิ่งต้นนี้บ่ทันได้สุก แม่นบ่ นี่ต้นนี้บ่ทันได้สุก กำลังเหิม หน่วยก็บ่ใหญ่ปานใด พุ้นมีหลายต้นอยู่ตัว พุ้นต้นหนึ่ง หลายต้นอยู่ แต่ว่าต้นนี้หน่วยดกคัก ข้างหน่วยนี่น้อย ผลไม้ป่า แซ่บคือกัน ออกไปข้างนอกไปเก็บบักตะกบ สุกแดงเต็มต้น มันหวานหอมๆ